นี่คือร้านอาหารไทยเจ้าเด็ดที่สุพรรณบุรีเสิร์ฟบนบ้านเรือนไทยเก๋ๆสุดคลาสสิก นอกจากบรรยากาศของที่ร้านจะดีมากๆแล้วอาหารของเขาคือโคตรจะสุด พูดไปแล้วก็จะหาว่าโม้ดูหน้าตาอาหารดูความน่ากิน โอ้โห เอาเรื่อง ร้านที่เรามาวันนี้ชื่อร้านว่าบ้านคุณจันยานะครับ ตัวร้านจะอยู่ที่ใจกลางเมืองสุพรรณบุรีเลย บรรยากาศของที่ร้านจะเป็นบ้านเรือนไทยสุดคลาสสิกสวยๆแบบนี้ โต๊ะทานอาหารจะมีทั้งโซน outdoor และโซน indoor นะครับ ส่วนพวกเมนูอาหารของที่ร้านอ่ะจะเน้นเป็นเมนูอาหารไทยเป็นหลักเลย มาทุกคนเริ่มกันเลยวันนี้มา 3 คนจัดไป 6 เมนู ขอเปิดด้วยม็อกเทลสไตล์ไทยๆที่เป็น signature ของที่ร้าน แต่ละแก้วคือมีกิมมิคตั้งชื่อมาจากนักร้องดังที่สุพรรณบุรี คือมันสดชื่นมากมีความเปรี้ยวหวานจากน้ำผลไม้และหอมสมุนไพร เมนูแรกที่อยากแนะนำคือหลนปูก้อนนะครับ เนื้อปูคือให้มาเยอะแบบนี้เลย รสชาติคือทำมาถึงจัดเข้มข้นหอมกลิ่นกะทิ ยิ่งนำมากินคู่กับผักสดคือดีงาม แล้วถ้ามาสุพรรณจะพลาดไม่ได้นะครับกับเมนูกุ้งแม่น้ำทอดเกลือ ที่เนี่ยเขาจะใช้เป็นกุ้งแม่น้ำไซส์ใหญ่ขนาด 3 ตัวโล ทอดมาความสุกกำลังดี มันกุ้งเยิ้มๆนำมากินคู่กับข้าวสวย รสชาติคือโคตรนัวยิ่งนำมากินคู่กับซีฟู้ดนะอย่างเลิศไปกันต่อด้วยเมนูผัดสามเหม็นกุ้งหมูสับที่เนี่ยเขาจะผัดมารสชาติจัดจ้านบวกกับความหอมของชะอมสตอและกระเทียมโทนโคตรฟิน ส่วนเมนูนี้คือกุ้งผัดผงกะหรี่นะครับหน้าตาอาจจะดูธรรมดา แต่รสชาตินี่เฉียบขาดมากผัดมากลมกล่อมหอมกลิ่นผงกะหรี่ the best ของวันนี้ยกให้เป็นปลากระพงยักษ์คั่วพริกกระเทียมเนื้อปลากระพงแน่นๆทอดมากรอบๆกินคู่กับพริกกระเทียมราดซีฟู้ดอย่างเด็ดปิดท้ายด้วยเมนูข้าวผัดปูหน้าตาอาจจะดูธรรมดา แต่รสชาติทำโคตรถึง ส่วนตัวผมคือชอบทุกเมนูที่สั่งมาวันนี้เลยค่อนข้าง happy ปิดท้ายกันด้วยเมนูของหวานเติมความสดชื่นอย่างมะยงชิดลอยแก้ว อีกตัวจะเป็นลูกตาลลอยแก้วนะครับใครจะมาเที่ยวสุพรรณบุรีผมแนะนำร้านนี้เลย